เปิดคลิปณเดชน์ญาญ่าเต้นเพลงคาเฟอีนที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นมุมนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่สาดโมเมนต์หวานใส่กันอยู่บ่อยครั้งระหว่าง ญาญ่า-อุรัสยา เสปอร์บันด์ และณเดชน์ คุกิมิยะ โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางอินสตาแกรม จัดทริปเที่ยวทั้งต่างจังหวัดและต่างประเทศ สวีทจนแฟนคลับเนี่ยรอฟังข่าวดี และล่าสุดทั้งคู่นั้นก็ได้ไปร่วมรายการ3แซ่บก็ได้พากันเต้นเพลงสุดฮิตคาเฟอีนของหญิงลี บอกได้เลยค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยจัดเต็มทุกท่าเลยล่ะค่ะ ใส่ไม่ยั้งฉบับคู่รักซุปตากันเลยล่ะค่ะ ทั้งน่ารักและน่าเอ็นดู ฮา แต่ก็มีความหวานพุ่งผ่านทะลุจอกันเลยล่ะจ้า
คาปูชิโน่
เรียกได้ว่าเป็นคู่รักซุปตาขวัญใจประชาชนจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ